คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยครับ วันนี้เราอยู่ในค่าย KAgaming นะในเว็บไซต์ LSM99 นะครับผมวันนี้ผมมาด้วยเครดิต หนึ่งพัน เครดิตนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะเป็นไงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับผม ไป ขอ bet ที่หนึ่งนะครับ คลิปนี้ มา ไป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 ยิงปลารอบๆไปก่อนครับ โอเค พอได้อยู่ ตัวเล็กตัวน้อยครับผม อุ้ยสามสิบ เอาวะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคปลาเขียวดาบปลาดาบปลาดาบเออมาครับ โอ้โหแมงถลามอู้ห้าสิบบาทอะไรวะเนี่ยโอ้โหว่าจะได้เยอะกว่านี้เนี่ย มาเจ้าสัตว์เจ้าสัตว์ อุ้ยเจ้าสัตว์มาครับผมหกสิบเอาเลยได้เรื่องอย่างนี้ มาขอเป็นห้าเลยแล้วกันนะครับตอนนี้ โหนางเงือกนางเงือกอุ้ยสามร้อยเจ็ดห้าโอเคอุ้ยของพอเบ็ดห้าเนี่ยก้าวกระโดดขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะเกมนี้ไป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  หนึ่งพันสามร้อยวันนี้ต้องมีอะไรเด็ดๆบ้างดิวะ เติมเยอะอยู่นะเว้ย มาเคียวดาบปาดาบปาดาบ โอ้โหอุ้ยสองร้อยเออมา มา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 นังเงือกนังเงือกนังเงือกโอ้โหนี่นังเงือกดูบ้าช้าว่ะน่าจะไม่ได้นะครับผมเอ้ยแต่ตัวสัตว์มามาอยู่อุ้ยของสมบัติมาครับโอเคสวยงามอยู่ครับผมโอ้แต่ตัวสัตว์แม่งนิ่งอุ้ยมาแล้วผมสามร้อยโอเค ใหม่ได้ไหมใหม่ได้ไหมขอเด็ดๆหน่อยดิขอตัวเด็ดๆหน่อย มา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 แมงกะพรุนแมงกะพรุนแมงกะพรุน เอาว่าแมงกะพรุนร้อยสี่ห้าครับผมมาอยู่ครับโอเคขอวานได้ไหมวานอุ้ยเท่าไหร่สามร้อยเก้าสิบห้าบาทเรียบร้อยครับผมตอนนี้คลิปนี้เราได้กำไรมาที่เจ็ดร้อยแล้วนะอุ้ยคลิปเกมนี้ถือว่ายิงเร็วอยู่นะครับผมคือแบบกระสุนจะออกเร็วมากเลยนะถ้าเกิดคุ้มไม่ดีเนี่ยอาจจะเสียเยอะได้นะครับผมแต่ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้คือเราได้กำไรมาที่เจ็ดร้อยบาทแล้วนะผมก็ถือว่าสวยงามอยู่นะครับงั้นผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันเนาะเพราะส่วนตัวผมมองว่ากำไรเจ็ดร้อยก็ถือว่าโอเคมากแล้วนะครับ ก็โอเคเป็นไงกันบ้างครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะ กด subscribe นะครับผมนี่อย่าลืมกดไลค์นะครับกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะ และสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับผมในคราวหน้า สวัสดีครับ